อ้าว เพจ Hot Wheels Hunter ของเราหายไปไหน ฮะ หรือว่านี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่า เพจปลิว เพจปลิว พี่มาร์กก็กำลังจะจ้องจะเล่นคุณแล้ว กึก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 
เกิดอะไรขึ้นอะ Zunggag
เพจ Hot Wheels Hunter ของเราปลิวไปแล้ว
แต่เราก็สงสัยมานานแล้วนะว่าเพจ Hot Wheels Hunter ก็ไม่ได้ลงแต่ Hot Wheels อยู่แล้วทำไมถึงใช้ชื่อว่า Hot Wheels Hunter ล่ะ เปลี่ยนชื่อดีไหมเป็นชื่อ Zunggag จะดีกว่า
นั่นน่ะสินะ ทำไมเราไม่ใช้ชื่อ Zunggag แต่แรกเป็นชื่อเพจ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเราย้ายแล้วครับ เราจะกลายเป็นเพจ Zunggag แก๊ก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  ซึ่งเพจเราไม่ได้มีแค่ Hot Wheels นะครับ แต่ว่ามีของเล่นอย่างอื่นอีกมากมายหลายอย่างเยอะแยะนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ